ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาคัด ลูกกบนะครับออกจากกระชังนะครับเพราะว่าบางตัวมันใหญ่กับเพื่อนนะครับ ทำให้มันเป็นสัตว์ดุร้ายกัดตัวที่ใหญ่กว่ากินเพื่อนนะครับ ทำให้ปริมาณกบในกระชังลดน้อยลงนะครับ วันนี้พี่สาวก็กำลังคัดอยู่นะครับ ประมาณสามรุ่นนะครับ รุ่นแรกก็ตัวที่ใหญ่ที่สุดกับเพื่อนตัวเร็วอันที่สองก็รองลงมานะครับ อันที่สามก็ตัวที่ยังเป็นหางอยู่นะครับหางยังไม่ ยังไม่กัดออกนะครับ ยังเป็นตัวลูกกึ่งลูกออสอยู่นะครับ อันนี้ตัวใหญ่สุดนะครับพี่สาวกำลังคัดอยู่นะครับ จะทำให้กบสุขภาพดีครับตัวเท่าเสมอกันนะครับมันก็จะ ไม่กลัวกันนะครับแล้วก็ การกินอาหารก็สม่ำเสมอนะครับแต่ว่า ไม่เท่ากันเนี่ย ตัวหนึ่งมันก็จะหลบที่มุมนะครับไม่ไม่กล้าเข้ามากินอาหารนะครับทำให้ตัวใหญ่นะครับ กิน ของ <coughs> บริเวณ อาณาเขตของตนเองนะครับตัวเล็กไม่กล้าเข้ามานะครับทำให้ ตัวเล็กเนี่ย ทานอาหารไม่เต็มที่นะครับทำให้ผอมนะครับตัวไม่ การเจริญเติบโตก็ไม่เสมอกันนะครับ การคัดกบก็จะทำให้กบเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อย่างน้อยก็ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับจนกว่ากบการเจริญเติบโตมันจะนิ่งขึ้นนะครับคือเสมอกันแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับอาหาร ที่ดีแล้วก็น้ำสะอาดนะครับทำให้กบการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็วันนี้ก็อากาศเย็นนะครับตอนค่ำๆนะครับมาคัดกบนะครับ อันนี้ก็ ยังเหลืออยู่นะครับ อากาศร้อนตอนกลางวันนะครับเลยเอาช่วงเย็นนี่แหละครับมา คัดลูกกบนะครับ ขอซูมกันนิดหนึ่งนะครับนะครับ ยังเยอะอยู่นะครับ ถ้าเลี้ยงเต็มที่ประมาณ สามสี่ เดือนก็โตแล้วนะครับนะ บางคนก็ไม่ชอบทานกบนะครับนะ บางคนเลี้ยงไว้สงสารก็ไม่กล้าทานนะครับไม่กล้ากินกับสงสาร ครับเลี้ยงไว้ ไว้ชมเฉยๆนะครับ ครับและวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับการคัดกบนะครับเพื่อให้การเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ